สวัสดีครับผม มื้อนี้วันศุกร์ที่ 30 สิงหาครับผม ผมนายฮ้อยเงินร้อยครับ มีงัวท้องมาเปิดราคาสองแม่กับหนึ่งแม่ลูกครับ ราคาน่าเลี้ยงครับ ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับผม งัวแม่ลูกเด้อครับ ผ่านการได้ลูกมาสองตัวครับผม แม่สูงประมาณ 125 ครับ สูง 125 ครับ นมสี่เต้าครับ ลูกตัวเมียนะครับนี่ งัวแม่ลูกนี่เปิดราคาอยู่ 13,500 เด้อพี่น้องเด้อ 13,500 บาทครับ ลูกเพิ่นตัวเมียครับ ตัวเมียครับ แดงๆ เลยนะครับ แม่เป็นเครื่องอมเด้อครับ ลูกเครื่องดำครับ ลูกเครื่องดำ ลูกได้ประมาณ 2 เดือนครับ เป็นงัวไทย ไทยกลางนะครับผม แม่สูงอยู่ประมาณ 125 ครับ ถ่ายเขาให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงนะครับผม เป็นงัวเครื่องอมเด้อแม่เพิ่นครับ งัวโคมนี่ครับ เปิดราคาอยู่ 13,500 เด้อครับผม 13,500 ครับ ต่อรองได้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าสนใจก็โทรมาสอบถาม โทรมาคุยราคากันได้เด้อครับผม ที่เบอร์โทร 0935536467 ครับผม 0935536467 ครับ นี่ครับผม กำลังกินหญ้าอยู่นะครับผม หางลามดีเด้อพี่น้อง ลากดินไปเลย แม่สูงอยู่ประมาณ 125 ครับ สูงอยู่ประมาณ 125 ครับผม ไปเบิ่งงัวท้องอีกแม่หนึ่งครับผม แม่นี่ครับผม แม่นี่ท้องครับ 6 เดือนกว่าสิเข้า 7 เดือนแล้วครับ สูงประมาณ 135 เด้อพี่น้องเด้อ สูงประมาณ 135 ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อครับผม ราคาน่าเลี้ยงนะครับ เปิดอยู่หลักสองต้นๆ นี่ครับผม หน้าตาครับ รับประกันตำหนิเชื่องๆ เด้อพี่น้องเด้อ หางลึก เหง้าหางใหญ่ๆ เลยล่ะ นมลงเต้าแล้วพี่น้อง 6 เดือนกว่าสิเข้า 7 เดือนแล้ว แม่นี่เปิดราคาอยู่ 23,500 นะครับผม 23,500 บาทครับ รับประกันตำหนิขาถกขาถอนหางดอกหางด่าง ให้คือเก่าล่ะครับผม รับประกันให้เดือนหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามีปัญหาหยังภายในเดือนหนึ่งรับคืนทุกกรณีครับผม เอา เชื่องๆ ครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่แหละ เปิดอยู่ราคา 23,500 เด้อครับเด้อ ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับผม บ่ได้รวมส่งเด้อพี่น้อง สูงอยู่ 135 ครับ ประมาณ 135 หน้าตาเพิ่นครับ แดงๆ นะครับผม แดดดีครับ บรรยากาศกำลังดี แม่นี่ผสมโตนะครับผม ผสมโตมาครับ สูง 135 23,500 เด้อพี่น้องเด้อ มักกะโทรมาต่อมาลองกันได้เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0935536467 ครับ 0935536467 เด้อพี่น้องเด้อ ท้อง 6 เดือนกว่าจะเข้า 7 เดือนครับ แม่นี่เป็นสาวท้องแรกเด้อครับผม สาวท้องแรกอีกตัวครับ นี่ครับ หน้าหนากัน เงาหางใหญ่ๆ ครับ แม่นี่ติดบ้านได้ 4 เดือนครับ มีใบมีหลอดด้วยครับผม ครับ SS มัมมี่ครับผม ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันมานให้กันครับผม เชื่องๆ กันครับ 23,500 กันครับผม รับเป็นคู่ก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้เป็นคู่ สูงอยู่ 135 ครับ ส่ำกันเต๊ะเลยล่ะ เบิ่งประทัดหลัง สาวท้องแรกกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาเพิ่นเอา แข้งขาดี งัวเพิ่นอยู่นำกันครับ แต่ว่าตัวนี้ท้อง 6 เดือนกว่าสิเข้า 7 เดือนครับผม ตัวนี้เพิ่งได้ 4 เดือนครับ เอาหางบักใหญ่กันเลยพี่น้อง เอาหางใหญ่ครับ <laughs> มักกะโทรมาต่อมาลองมาสอบมาถามกันได้เด้อครับผม ตัวละ 23,500 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ท้องใหญ่กว่าแล้ว 6 เดือนสิเข้า 7 เดือน ตัวนี้ท้องได้ 4 เดือนครับ ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เพศดำเบิดเด้อครับผม แต่ละตัว ถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก รับเป็นชุดก็ได้นะครับผม ราคาตัวละ 23,500 ครับ โทรมาสอบมาถามมาต่อมาลองกันได้เด้อครับผม 0935536467 ครับ พิกัดงัวอยู่นะครับ บ้านใหม่เจริญครับ ตำบลนาสะไม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลเด้อพี่น้อง รับประกันเชื่องฮู้ทุกตัวครับ กินดีกินเก่ง เชื่องฮู้ทุกตัว ตรวจท้องเรียบร้อยทุกตัวครับผม น่าเลี้ยงอยู่เด้พี่น้อง ช่วงนี้ราคาต่ำลงมาแน่เด้ ราคาจะแตะต้องได้ครับช่วงกันต้นปี มีแต่แปะ 30,000 นะครับ งัวร้อยนี่ งัวท้องครับ ถ้าเป็นช่วงต้นปีมัน แต่ละตัวเก็บ 30,000 หรือ 30,000 ปลายๆ พุ้นนะครับ ราคาน่าเลี้ยงครับ ถ้าไผมีทุนมีฮอนนี่ พอเอาไปถิ่มไว้อยู่ครับ ว่าเป็นราคางัวท้องแล้วก็ราคาอยู่ต่ำพร้อม ตัวละ 23,500 เด้อครับผม ต่อรองได้ครับผม ยกคู่ก็ได้ มักตัวเดียวก็ได้ครับ โทรมาสอบมาถามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าหยัง ต่อรองกันได้อยู่ครับผม ถ้ามักถ้าหยังโทรมาต่อมารองมาคุยกันได้ครับ เป็นงัวคอกเดียวกันครับคุณ 0935536467 ครับ 0935536467 เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงมาถิ่มไว้นะพี่น้อง ไผมีหญ้ามียูหลายๆ เนี่ย ผมว่าราคามันน่าเลี้ยงอยู่เด้อครับ ช่วงนี้ผมว่า ช่วงนี้ราคางัวอยากต่ำลงมาแหน่เด้อพี่น้อง น่าเลี้ยงอยู่ครับผม รับประกันตำหนิคือเก่าครับ นมสีเต้าเบิดซุตัวเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แหน่ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นช่องเปิดใหม่ครับ ห่างหายกันไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง หาของบ่ได้ครับ ได้ก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งนี่แหละ ฝากเป็นแรงกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม